คนใดที่ได้ประพฤติปฏิบัติตนดีงามเจริญแล้วมีความสุขแล้วย่อมเจริญเป็นมงคลแก่ชีวิตสิ่งใดก็ตามที่เป็นมงคลของชีวิตเราก็ควรฝึกเอาสิ่งนั้นมาใช้โดยเฉพาะพระธรรมความอ่อนนอ้อมถ่อมตนนี่มีอยู่ในท่านผู้ใดแล้วความเจริญย่อมบังเกิดคือเจริญโดยอายุวันนะสุขพะพละ ความสุขที่เราต้องการนั้นก็ย่อมจะบังเกิดแม้แต่ว่าเรื่องของคําพูดนี่อย่าโยมโบราณว่าน้ําท่าได้หนทางผีสางได้คําปากหมายความว่าคนได้แค่พูดนี่ก็สามารถที่ที่ทำให้ผีผีซึ่งเราไม่เห็นตัวเนี่ยก็ไม่ชอบหน้าเอาได้เพราะว่าคําพูดของของคนเนี่ย เที่ยวท้าทายละลานไปเลยแบบเป็นลักษณะที่แข็งกร้าวแข็งกระด้างเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะเจาะไม่เหมาะสมเี่ยพูดออกไปแล้วแม้แต่ผียังเกลียดก็ลักษณะเดียวกันว่าคำพูดเนี่ยนำท่าได้บนทางผีสางด้กําป่าผีเขาอยู่ดีๆของเขาไปท้าทายเรื่องนี้ อาดมาเคยทดลองแล้วอย่างสมัยก่อนตอนที่ก่อนรับกระถินสมัยก่อนนี่แข็งแรงพอ,อ,อพรรษาปุ๊บจะพาพระไปไปปฏิบัติธรรมไปอยู่ปัชาช้าก่อนที่จะมารับกระถินเนี่ยออกจากปัาช้ามาก็มารับเอา กถินมีอยู่ประชาหนึ่งปีหนึ่งไปประชาบ้านน้องป้าขอตำบลป้าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนี่แหละตอนที่ไปอยู่ประชาก็ประชุมตกลงกันล้ว่าอย่า,าประชาสนหลวงกับประชาหน้องป้าขอเนี่ยก็ตกลงกันว่า อย่าพูดในสิ่งที่เป็นอภิมงคลนะตอนภาพใหม่ที่ที่ไปอยู่ปว่าชาเนี่ยถือโสสาสนิก,กังคะหรือไปอยู่สุสานนี่แหละต้องระง,งับหับปากให้ดีต้องระวังคำพูดอย่าไปพูดไปเรื่อยผีก็ไม่ชอบคนพูดไม่ดีเหมือนกันปรนากฏว่ามีภาพอยู่สองรูป ชื่อองค์หนึ่งก็ชื่อ,อาพระเย็นชื่อบุญเย็นอีอกองค์หนึ่งก็ชื่อพระสุขสัตรพระสุขสันร์นกับพระเย็นเนี่ยอาตมาก็ได้ยินมันพูดกันมันยืนคุยกันที่ริมหนองน้ำข้างข้างๆในปา่าช้านั่นแหละข้างๆต้นไม้อยู่คาลิปตสเขาแขวนปดกันอยู่ที่นั่น พระสุขสันเปแขวนกดอยู่ที่ตรงปร่าไผ่ที่ฝังหลุมผีแม่ลูกอ่อนตายตายอกตายทั้งกลมพระสุขสันนี่พูดกับพระบุญเย็นว่าพระเยน็นคุณนอนนี่ระวังผีจะมาหลอกคุณนะเพราะว่าพระเย็นนี่นอนนอนอยู่ริมหนองน้ำเอาเอากดแขวนกับกิ่งอยู่คาลิปตะ ไปพระบุญเย็นก็ว่าเออมาก็ดีสิจะได้ขอหวยสองตัวสามตัวเลยพูดเล่นอย่างเงี้ยไ่พระบุญเย็นก็ว่าต่อพระสุขสันต์ว่าท่านสุขสันร์ท่านไปนอนอยู่ตรงโน้นอ่ะตรงป่าไผ่เป็นที่ฝังศพของหญิงตายทั้งกลมระวังผีมันจะมามากอรัดฟัดเบียงท่านนะ ไปพระสุสันมาก็ดีสิจเจ้าเป็นเมียเลยพูดเล่นอย่างเงี้ยปากมันไม่ดีอะโยมแล้วก็คำมาก็ให้สมาทานเป็นเจศีนสมทา,านศีลไม่พูดสมาทานไม่พูดคือถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปคุยกันแล้วไฟฟ้าก็ไม่มีอยู่ในป่าชาต่มาก็เลย อยู่ในศาลาก็นั่งภาวนาข้อธรรมะาไปพระหลายๆลูกก็แยกย้ายกันไปเนี่ยก็บางลูกก็นั่งอยู่ริมกองคอนอย่างอุ้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรอำเภอเมตาปัจจุบันเนี่ยนี่ก็ลูกศิษย์มันไปนอนอยู่ทิมตรง รงกองฟอนที่เผาผีอ่ะม,มันชอบอย่างนั้นชื่อสุม,มนเอวิม,มนวิม,มนก็น,นอนอยู่ที่ริมกองผีกองที่ขี้เท่าเผาผีสุกสันก็ไปน,นอนอยู่ที่ที่ว่าน,นี่แหละไปน,นอนอยู่ป่าไผ่บุญเย็นก็ไปน,นอนอยู่ที่ริมหนองน้ำบรรลก็ไปน,นอนอยู่ตรงอีกที่หนึง่ง ไปหลงตาหลายรูปแ,แยกกันไปคนละทิศละทางหลายรูปปรากฏว่าคืนวันนั้นอาตมาก็นั่งอยู่ในกฎเนี่ยประมาณสักตีหนึ่งได้เสียงอึกอักอึกอักทางพระบุญเย็นก่อนเสียงอึกอักอึกอักอึกอัก แล้วมันเหมือนกับเสียงต่อสู้เนี่ยสักคู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรกิ้งลงน้ำสว่าเนี่ยแล้วก็ได้ยินเสียงเปียกน้ำก็ไม่พูดเพราะว่าได้สมาทานกันไม่พูดแล้วก็ต่างคนก็ต่างไม่พูดกันอยู่ต่อมาก็ทางฝ่ายพระสุขสัน ทิศตะวันออกโน่นอยู่ป่าภัยเอาอยู่แล้วอึกอักอึกอักเสียงเหมือนจะพุมพัุมพัมมมมมอย่างนี้แหละจนรุ่งเช้ามาในพระสุสานมาก่อนพระสุสานมาถามอุบาครับผมนามอสุจิเคลื่อนครับต้องอาบัดไหมครับเธอตั้งใจให้ น้ำอสุจิเคลื่อนระบูถือว่าเธอฝังอาตมาก็ถามอย่างนี้ผมไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนมันมามันมากอดลัดฟัดเหวี่ยงผมครับผมก็เลยน้ำอสุจิเคลื่อนครับมันสารภาพอย่างนี้คือพระวินัยเนี่ยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้น้ำอสุจิเคลื่อนเนี่ยตอนหลับเนี่ย ไม่ต้องอาบัตแต่ถ้าทั้งใจแล้วต้องอาบัตสังฆทธิเศษต้องไปอยู่ปริวาสอันนี้เรื่องจริงนะโยมพูดได้ฟังเลยพระสุขสันนยธรรมากาถามันเป็นไงก็ตอนที่พูดกันนั่นแหละโยมว่าถ้าผีแม่ม้ายมาผีผีตายทั้งกลมเนี่ยมาจะเอามาก็จะเอามาเป็นเมียซะเลยเนี่ยโยม ไปปากไม่ดีอ่ะพระสุขสันนะ่ะผีก็เข้ามากอดลัดพัดเวียงสี่โยอันนี้ก็หนึ่งละฝ่ายพระเย็นที่บอกว่าผีจะมาพระสุขสันบอกว่าระวังท่านนอนตรงนี้ผีจะมาหานะมัก็ว่ามาก็ดีสิจะจะขอสองตัวสามตัวซะเลยนะทีนี้มันไม่มาแบบขอให้สองตัวสามตัวสี่โยมันวิ่งไล่เลยเนะี่ย ในฝันน่ะถ้าเย็นก็นวิ่งหนีสิวิ่งหนีวิ่งหนีหนแล้วก็ที่นี้ตอน,นแรกน่ะผีเข้ามาใกล้็ตีนไปเข้าไปนี่เตะในมุ้งน่ะเตะในฝันน่นอะโย่ตีนมันก็ไปเกี่ยวใส่เกี่ยวใส่กดมุ้งมุ้งกดอ่ะพอเตียวเตีนผาาไปอย่างเงี้ยวือย้อนึงเหมือนคนเตะมันก็เอาผ้ามุ้งกด ลงไปด้วยเชือกที่มัดกดแขวนไว้ก่อหลุดหลุดก็พันตัวพระเย็นกิ้งลงน้ำซุ่มหมดเลยโยมเปียกเปียกมดพระพระเย็นเชา้าผ้าเนี่ยคืนนะถามมาเมื่อคืนนะเปียกหมดแล้วทำไงก็อยู่อย่างนี้แหละครับเพราะว่าครูบาไม่ให้พูดอ่าเงี้ยก็จนลุ่งแจ้งเนี่ยเนี่ยพูดไม่ดีเนี่ยโยมพระเย็นนี่เปียก หลอกแหลกไปหมดเลยผ้าสังกติอะไรมันกิ้งลงไปเดินกันหมดอ่ะทั้งกดพันตัวมันด้วย,ย,ยโนะยมคิดอย่างปลาโดนแหเนี่ยจังคิดอยู่อะเนี่ยพูดไปไหนไม่ได้หรอกปากเนี่ยพาจนนะนี่นี่เรียกว่าปากพาจนวิมลนี่มันดีวิมลที่เป็นผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรอำเภอแม่ทาปัจจุบันเนี่ยมันตอนนั้นมันยังเป็นเนนอยู่ มันกน,น่งภาวนามันเห็นหลายๆอย่างไม่บอกแล้วว่าเออสิ่งที่คนเราแต่ละคนเนี่ยมันจิตไม่เหมือนกันเพราะนั้นนะ่ะการไปไหนอยู่ที่ไหนอย่าได้พูดไปท่าเที่ยวท่าทายผีมาไม่กลัวอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยอย่าได้ว่าขาของพันเนี่ยมันมีอยู่ในโลกนี้น้ำท่าได้หนทาง ผีสางได้คําปากน้ําท่าได้โหนทางก็คือเวลาเขาขึ้นดอยเนี่ยเป็นร่องขึ้นไปร่องทางเดินนะน้ะําเวลาหลากลงมามันก็จะได้ไหลลงมาตามร่องนั่นแหละถึงได้ชื่อว่าน้ําท่าได้โหนทางผีสางได้คําปากหมายถึงว่ามีมันก็มีไม่มีมันก็ไม่มีนั่นแหละที่ยิ่งไปอยู่ในปา่าช้าไปที่บ้านล้างอะไรต่างๆเนี่ยเขาถึงไม่ให้พูดในสิ่งที่เป็นอัปมงคลจะไปท้าทาย เพราะนั้นนคำพูดการกระทําความคิดเนี่ยถ้าเราพูดดีเนี่ยอย่างสุนทรพูว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นศีรษกมีคนรักรถถอยอร่อยจิตแมนพูดชั่วตัวต,วตายทําลายมิจ,จะชอบผิดในมนุษย์พอพูดจา